พี่น้องคะ คนพูดคำพยานหน้าเก่าใช่ไหมคะแต่พระเจ้าไม่เคยทำอะไรเหมือนเดิมนะคะพี่น้องฟังดีๆดีใจมากเลยที่ได้พูดในต้นปี 2 5 5 5 พี่น้องลองหัวเราะคนข้างๆดูเซว่า ท่านจะพูดตาม 2 5 5 5 หัวเราะนะคะ เชื่อแน่ว่าถ้าพี่น้องตั้งใจฟังคำพยาน ครั้งนี้เนี่ยพี่น้องจะหัวเราะได้อย่างข้าพเจ้าและหัวเราะดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆนะคะ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง ข้าพเจ้าจะมาขอบคุณพระเจ้าเรื่องพระพรในการถวายนะคะ คือข้าพเจ้ามีหัวใจในการที่สนับสนุนอิสราเอลมาประมาณ3 ปีแล้วนะคะที่ข้าพเจ้าได้ถวายไปให้ผู้อื่นไปให้ผู้นำไปข้าพเจ้าได้ไปเองนะคะปีที่ผ่านมาเนี่ยข้าพเจ้าอยากไปมากกับอาจารย์ซูซานแม้ข้าพเจ้าไม่ใช่นักอธิษฐานวิงวอนแต่ข้าพเจ้าอยากเรียนรู้ข้าพเจ้าอยากเรียนรู้วิธีการแล้วยังไงเป็นยังไงคืออยากไปมากๆเลยแต่เนื่องจากว่าคุณแม่อายุเยอะแล้วไม่มีใครดูแลข้าพเจ้าก็ไม่ได้ไปทำให้ไม่ได้ไปก็ มีผู้นำมาท้าทายในการที่ถวายให้กับ นักอธิษฐานวิงวอนที่พระเจ้าเรียกเขาไป ข้าพเจ้าก็มีภาระใจข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรแต่คนที่มีของประทานที่พระเจ้าเรียกเขาน่าจะไปได้ดีกว่าข้าพเจ้านะคะข้าพเจ้าก็ถวายเงินค่าใช้จ่ายที่คนคนหนึ่งไปอิสราเอลค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ข้าพเจ้าเคยไปข้าพเจ้ารู้ข้าพเจ้าถวายหมดเลยนะคะสนับสนุนเพราะข้าพเจ้ารู้ว่าคนที่ไปเนี่ยเขาไปด้วยความเชื่อพระเจ้าเรียกเขาแล้วเขาจ่ายราคาข้าพเจ้าก็ยินดีและเต็มใจถวายนะคะพี่น้องพระเจ้าเนี่ยการอวยพรของพระเจ้าติดปีกมาเลยนะคะทันทีที่ข้าพเจ้าโอนเงินไปปุ๊บ นะคะพี่น้องวันรุ่งขึ้น มีออเดอร์หนึ่งเนี่ยซึ่งคนในออฟฟิศข้าพเจ้างงนะคะออเดอร์นี้คุยกันมานานแล้วมันไม่ได้มันคุยกันแล้วดูเหมือนจะไม่ได้นะคะแต่วันรุ่งขึ้นเนี่ยไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงลูกค้าแฟกออเดอร์เนี่ยเข้ามาอย่างอัศจรรย์ข้าพเจ้าเซลล์ก็ยังงงมาได้ยังไงลูกค้ายังทะเลาะกับเราอยู่เลยมาได้ยังไงแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างหนึ่งคือไอออเดอร์นั้นน่ะ ผลกำไรมากกว่าที่ข้าพเจ้าถวายเผื่ออิสราเอลในที่เพิ่งโอนเงินขึ้นมามากกว่าเยอะเลยนะคะค่ะอันนี้คือพระพรแรกที่ข้าพเจ้ารู้สึกตื่นเต้นนะคะเพราะว่าพระเจ้าบอกว่ายิ่งจำหน่ายยิ่งมั่งคั่งแต่ข้าพเจ้าไม่เคยถวายเพื่อว่าหวังว่าข้าพเจ้าจะมั่งคั่งหรืออะไรแต่เราถวายด้วยใจที่เห็นคุณค่างานของพระเจ้านะคะพี่น้องแล้วพี่น้องก็ทราบว่า ปลายปีเกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วมข้าพเจ้าก็ อายตั้งหลักน้ำไม่ท่วมบ้านข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็อพยพไปก่อนนะคะ อพยพไปล่วงหน้าเป็นเดือนเลยค่ะตั้งหลักเพราะว่าคุณแม่แก่แล้วก็กลัวใช่ไหมคะข้าพเจ้าก็ไปอยู่ต่างจังหวัดเกือบ30วันออฟฟิศก็มีน้องน้ำท่วมก็คือออฟฟิศไม่ได้เป็นออฟฟิศเราเอาอินเทอร์เน็ตกับคอมพิวเตอร์ไปต่างบ้านใครบ้านมันนะคะพี่น้องแต่ข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้าเป็นไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใดความรักของพระเจ้าก็ยังช่วยข้าพเจ้าอยู่ข้าพเจ้าเป็นพยานให้กับญาติต่างจังหวัดว่าแม้เราน้ำท่วมนะแต่การค้าไม่น้ำท่วมพระเจ้าก็ยังอวยพรข้าพเจ้าเหมือนเดิมนะคะในตอนที่น้ำท่วมที่คนอื่นเขาแย่ๆใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ ปลายปีพี่น้องพระเจ้าทำอัศจรรย์ซ้อนอัศจรรย์นะคะพี่น้องก็รู้ว่าถ้าน้ำท่วมเนี่ยเราถามแต่ละคนแต่ละคนก็จะมีความรู้สึกว่า ยอดขายหายไปเยอะทุกคนเจอวิกฤตข้าพเจ้าก็รู้สึกเห็นใจในแต่ละคนนะคะข้าพเจ้าก็ปลายปีเนี่ยข้าพเจ้าก็อัศจรรย์มากเลยคือยอดขายที่บริษัทเนี่ย ถ้านับแล้วเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยมันหายไปเกือบล้าน นะคะหายไปเกือบล้านแต่ข้าพเจ้าไม่เคยมีความรู้สึกหวั่นไหวข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าทำส่วนของข้าพเจ้าอย่างเต็มที่แล้วแต่ข้าพเจ้าตกใจบัญชีเข้ามาเล่าให้ฟังว่าพี่ปีนี้ทำไมกำไรมันเยอะมากเลยเยอะแบบไม่รู้จะหักอะไรแล้วกำไรมันเยอะจริงๆเลยข้าพเจ้าก็ตกใจบอกคิดผิดหรือเปล่าแต่ข้าพเจ้าก็มาทวนดูนะคะ ก็เห็นค่ะว่าข้าพเจ้าต้องเสียภาษี2ชั้นเดิมทีข้าพเจ้าเสียแค่ 10% ข้าพเจ้าต้องโดดมา 25% นะคะซึ่งข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกเสียดายว่าโอ้เราต้องเสียรัฐบาล 25% เราจะทำยังไงดีที่ชอบทำนะคะข้าพเจ้าก็ เราแจกเงินเดือนลูกน้องเราดีกว่าโบนัสเพราะว่าผู้เชื่อลูกน้องเป็นคริสเตียนหมดให้เขารับการอวยพรจากพระเจ้าข้าพเจ้าก็กระจายโบนัสอย่างเต็มขนาดลงมาให้ลูกน้องทุกคนเลยนะคะทุกคนได้รับกันทั่วหน้านะคะข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะว่าพระเจ้าให้พระพรซ้อนพระพรในการที่เรามีใจในกับอาณาจักรพระเจ้านะคะและข้าพเจ้าอยากจะบอกกับท่านว่า หลายครั้งบางท่านนั่งที่นี่บางท่านก็คิดว่า ท่านไม่มีธุรกิจเหมือนข้าพเจ้า อยากจะบอกพี่น้องว่าข้าพเจ้าก็เคยเป็นเหมือนท่านนะคะข้าพเจ้าเป็นเลวีที่โบสถ์นะคะพี่น้องข้าพเจ้าเคยทำงานที่มูลนิธิข้าพเจ้าเป็นเลวีข้าพเจ้าเรียนรู้อย่างหนึ่งว่าในอดีตข้าพเจ้าทำงานกินเงินเยอะๆข้าพเจ้าอยู่เพื่อตนเองทุกอย่างเงินทุกบาทเนี่ยข้าพเจ้าหามาซื้อเพื่อตัวเองซื้อของช้อปปิ้งอะไรต่างๆนานาเมื่อข้าพเจ้าไปอยู่ที่เป็นเลวีไปอยู่ที่มูลนิธิข้าพเจ้ากลับเรียนรู้ว่าเราไปอยู่ที่ในโบสถ์เนี่ยข้าพเจ้าเห็นคนหลายคนที่ยากจนกว่าข้าพเจ้านะเขาบ้านเขาก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อข้าพเจ้าก็เห็นใจเขาเพราะว่าข้าพเจ้ามีบ้านข้าพเจ้าเรียนรู้ว่าข้าพเจ้าไปอยู่ในมูลนิธิเนี่ยเงินเดือนนิดเดียวนะคะข้าพเจ้าต้องอยู่ด้วยความเชื่อเหมือนท่านบางคนที่นี่ทุกเดือนข้าพเจ้ากว่าจะซื้ออะไรเนี่ยข้าพเจ้าต้องเก็บเงินในการซื้อนะคะแต่ข้าพเจ้าเรียนรู้ว่าเมื่อเราไปอยู่ในมูลนิธิเราเห็นใจคนอื่นที่เขาเราไม่ได้มองตัวเราเองเรามองคนอื่นที่เขารู้สึกแย่กว่าเราทำให้เรามีใจถวายข้าพเจ้าเรียนรู้ว่าข้าพเจ้าไปอยู่ที่มูลนิธิเนี่ยข้าพเจ้ากลับถวาย มากกว่าที่ข้าพเจ้าทำงานเงินเดือนหลายๆหมื่นซะอีกพี่น้องเชื่อไหมว่าข้าพเจ้าเคยมีประสบการณ์นะคะว่าข้าพเจ้าไม่มีเงินข้าพเจ้าอยากมีประสบการณ์ว่าถวายเกินความสามารถเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันจะอดตายไหมนะพี่น้องรู้ไหมว่าข้าพเจ้าเขียนสัญญาถวายที่เกินไม่มีเงินในกระเป๋าเลยแต่ข้าพเจ้าเขียนด้วยความเชื่อ แต่พี่น้องเห็นหุ่นข้าพเจ้าไม่เคยผอมลงเลยนะคะแม้ว่าจะพยายามนะคะพระเจ้าดูแลอย่างดีนะคะพระเจ้าให้ข้าพเจ้าแบบ มีสง่าราศีไม่เคยผอมแล้วก็ไม่เคยอดนะคะข้าพเจ้าไม่เคยขอใครนะคะเรารู้ว่าพระเจ้า อวยพรคนที่รักพระองค์นะพี่น้องเพียงแต่ท่านมีใจท่านอย่าติดว่าท่านไม่มีธุรกิจหรือว่าท่านไม่มีเงินแต่พระเจ้าเนี่ยขอให้ท่านมีใจเนี่ยท่านก็มีทางนะคะข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะปีที่แล้ว ทางอาจารย์เจริญบอกว่าเป็นปีที่จัดทัพ ซึ่งข้าพเจ้าก็รู้ว่าข้าพเจ้าอยู่ทัพเสบลุนนะคะข้าพเจ้าเคยมีความรู้สึกว่าพระเจ้าเรียกข้าพเจ้ามาทำธุรกิจเนี่ยข้าพเจ้าเริ่มต้นเป็นศูนย์ไม่มีเงินไม่มีสมบัติจากครอบครัวเลยแต่ข้าพเจ้าจะเป็นพยานให้คนทั้งปวงรู้ว่าคนที่กล้าให้กับพระเจ้าโดยที่ไม่มีอะไรเรากล้าให้ออกไปเนี่ยพระเจ้าจะยกชูจากคนที่ไม่มีอะไรให้มีอะไรนะคะก็เชื่อว่าพี่น้องหลายๆท่านนะคะก็คงจะอยากเป็นอย่างนั้นเหมือนข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเพียงแต่ว่ามีใจในการที่จะมีส่วนในการสนับสนุนงานพระเจ้านะคะปีนี้อาจารย์เจริญได้พูดกับข้าพเจ้าเป็นการย้ำเตือนการทรงเรียกบอกว่าพระเจ้าเรียกข้าพเจ้ามาเนี่ยในการสนับสนุนคริสตจักรนะคะในหลายสิ่งข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า15 ปีที่แล้วมีคนคนหนึ่งมาเผยชนะคนต่างประเทศมาพูดกับพระเจ้าแบบนี้ว่าข้าพเจ้าจะเป็นคนหนึ่งที่ถวาย ทรัพย์กับคริสตจักรจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานะคะอาจารย์เจริญได้พูดย้ำเตือนให้ข้าพเจ้ามั่นใจยิ่งกว่า 100% นะคะและอาจารย์เจริญพูดคำหนึ่งบอกว่า สิ่งที่ดูเหมือนยากจะง่ายสิ่งที่ดูเหมือนง่ายก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะพี่น้องข้าพเจ้าก็รู้ว่าจริงๆข้าพเจ้าต้องเป็นพยาน2 สัปดาห์ที่แล้วพระเจ้าชะลอให้ข้าพเจ้าเป็นพยานในจุดนี้ด้วยนะคะ2 วันก่อนข้าพเจ้าได้รับออเดอร์หนึ่งเกือบ 500,000 บาทนะคะซึ่งข้าพเจ้ารู้เลยว่าพระเจ้าไม่เคยไปหาลูกค้านะเดือนปกติเนี่ยเขาว่า เวลาขายพรีเมียมเนี่ยต้องเดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 ของพระเจ้าของบริษัทข้าพเจ้าเนี่ยดีตั้งแต่ต้นปีไปถึงปลายปีเลยปลายปียิ่งดียิ่งขึ้นนะคะข้าพเจ้าอยากหนุนใจจริงๆว่าบริษัทข้าพเจ้าเนี่ยก็ไม่เคยไปหาลูกค้าเลยแต่ข้าพเจ้าสามารถขายยอดขายเกินล้านทุกเดือนไม่เคยไปหาลูกค้าสักติดหนึ่งเลยแต่พระเจ้าจัดเตรียมออเดอร์คือวิ่งเข้ามาหาเราเองพระเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าอวยพรข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะส่งต่อพระพรไปยังคนมากมายขออยากให้พี่น้องเป็นคนที่ รับพระพรอย่างข้าพเจ้านะคะอย่าติดที่ว่าเราไม่มีนะคะถ้าเรามีทางมีใจพระเจ้ามีทางสำหรับเราและเชื่อว่าคริสตจักรแห่งพระบัญชาจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นอย่างมากมายนะคะแล้วก็ถ้า ข้าพเจ้าสัญญาว่าวันหลังจะมีเครื่องนับเงินมาเลยมาวางแล้วนับเงินเลยไม่มีพนักงานนับเงินไม่ทันนะคะจะซื้อเครื่องมาวางไว้ให้เลยนะคะแล้วพี่น้องจะหัวเราะได้อย่างเต็มที่ว่า พี่น้องหัวเราะก่อนเลยค่ะเราขอบคุณพระเจ้า2 5 5 5 5นะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ให้เจรดาอธิษฐานเผื่อหน่อยใครอยากเป็นเศรษฐีใหม่เพื่อพระเจ้าไม่ใช่เพื่อตัวเองนะเพื่อพระเจ้านะ <laughs> เอาล่ะให้เจ๊อธิษฐานเผื่อหน่อยลุกขึ้นยืนเลยลุกขึ้นยืน <laughs> ฮาเลลูยา
พี่น้องคนที่ทำงานก็ไม่เป็นไรนะคะพระเจ้าสามารถอวยพรท่านได้ท่านอย่าคิดว่าท่านทำงานกินเงินเดือนพระเจ้ามีวิธีการที่จะอวยพรท่านอย่างอัศจรรย์นะพระเจ้าเตรียมไว้นะพี่น้องข้าพเจ้าเป็นคนความจำแม่นนะข้าพเจ้าจะจดไว้จำหน้าท่านทุกคนได้หมดเลยนะคะแล้วเราก็จะเฉลิมฉลองร่วมกันนะคะพี่น้องเราจะเห็นอาคารใหม่ ตึกใหม่ๆเกิดขึ้นนอกจากกอรี่จะมีอีกเยอะแยะเลยผ่านมือเรานะคะพี่น้องเราเชื่อร่วมกันดีไหมใครมั่นใจยกมือไม่หลอกกันเล่นโอ้อาจารย์นิมิตดูไว้นะคะเกือบทุกคนเลยนะคะค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระบิดาเจ้าข้าพระองค์เป็นเยโฮวายิเลพระเจ้าผู้ทรงจัดสรรพระบิดาคนเหล่านี้ที่ยืนขึ้นมาก็ยืนขึ้นมาด้วยหัวใจที่มอบถวายแด่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าเขาเป็นเพียงผู้อารักขาทรัพย์ทุกบาทนั้นเป็นของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเขาจะไม่อยู่เพื่อตนเองอีกต่อไปเขาจะอยู่เพื่อพระคริสต์เขาจะมีส่วนในการทำให้พระมหาบัญชาของพระเจ้าสำเร็จพระบิดาเจ้าขอการอวยพรพระเจ้าเปิดบัญชรท้องฟ้าเทลงมาอย่างมากมายพี่น้องรับไว้ด้วยความเชื่อพระเจ้าจะเทพระพรแห่งความมั่งคั่งลงมาเราจะไม่ยากจนอีกต่อไปพระองค์เจ้าค่ะเราจะเห็นความตื่นเต้นที่เรา มาพูดต่อกันและกันว่าพระเจ้าอวยพรฉันพระเจ้าพาฉันมาไกลเหลือเกินพระเจ้าให้ฉันจากไม่มีอะไรมีอะไรพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าแต่นี้ไปนับแต่วันนี้เป็นต้นไปชีวิตเขาจะได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างยัดแน่นสั่นพุนล้นอัศจรรย์จะเกิดขึ้นในกระเป๋าเขาในทรัพย์สมบัติของเขาในครัวเรือนของเขาพระบิดาเจ้าเขาจะไม่ขัดสนสิ่งดีใดๆพระองค์เจ้าเขาจะมีใจเพื่อพระเจ้าเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ต่อหน้าต่อตาพระองค์เจ้าเราจะนับพระพรแล้วเราจะหัวเราะได้อย่างดังๆในปีนี้อย่างเต็มที่มารมันจะกระเด็นออกไปความยากจนจะถูกขนาบออกไปจะเข้ามาไม่ได้ในพระนามพระเยซูเอเมนพี่น้องเอเมนแล้วหัวเราะอีกที2555แล้ว5555